ชีวิตเมืองเรื่องยุ่งคนมุ่งหมายต่างขวนขวายอนาคตหวังสดใส ทิ้งชีวิตธรรมชาติขาดหายไปศิวิไลในตัณหาและอารมณ์ ธรรมะคือธรรมชาติไม่อาจแยกปัญญาแทรกสอนใจได้เหมาะสม ใคร่ครวญคิดเข้าใจไม่โง่งม ได้รื่นรมธรรมรสแสนงดงาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Chayawas สมดุลธรรม วันนี้ผมนำท่านมาที่ตำบลนาจอมเทียนเมืองพัทยา เป็นความสวยสดงดงามในยามเย็น พระอาทิตย์กำลังใกล้อัสดง สายลมแสงแดดท้องฟ้า หาดทราย ความสุขเป็นมิตรกับความเรียบง่าย ทะเลจะสวยต้องมีคลื่นชีวิตจะราบรื่นต้องมีอุปสรรค ทักใจให้คิดชีวิตคิดทำความชอบไม่ชอบรักไม่รัก ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยจิตใจของคน อย่าเอาความตั้งใจการทำความดีงามของเราเอง ไปซื้อความชอบไม่ชอบ รักไม่รักของใครเลย เพราะบางครั้งความดีงามก็ใช่ว่าจะซื้อใจคนได้เสมอไป จิตเตนิยติโลโกโลกอันจิตย่อมนำไป ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุข สวัสดีครับ